เอาเป็นจังไดครับผมพี่น้องสวัสดีครับ มาเที่ยวฝนครับนี่ มาเที่ยวเล่นน้ำเมืองไม้ครับผมพันวัดครับ พันสร้างครับมื้อนี้ มานำกัน3คนครับผมก็ไอ้ไหมลูกพี่คนละหนูบรรยากาศเป็นไงมื้อนี้
อากาศดี
ดีมาก บรรยากาศมันปิกนิกอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ลมแห้งครับเนาะ เพราะว่าฝนตกฟังคนครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหมายก่อนนะครับเนาะพิสูจน์เบิ่งกันว่าสิเป็นไงครับ สิใส่ได้บ่ได้เนาะมื้อนี้ เขียดก็มีบ่หลายครับมื้อนี้ <laughs> ท่านว่าจับได้แค่50ตัวครับผม โอ้ยเงือดไหลเมื่อคืนนี่ ตาสิแตกโอ้มาแล้วครับฝนมาแล้ว นี่ครับ
ไปหาหมองแล้วฝนกัน
รถเลยเฮา เก่าทำเก่าบ่เขาให้ทำที่ จอดทำดีกว่านี่ไปทำไหม เป็นการเตรียมแคมป์เฮาครับผม <laughs> เตรียมแคมป์เตรียมหยังครับเตรียมกองไฟไว้แล้วครับผมนี่ กันที่มีต้นไม้บังไว้หน่อยนึงครับผม เนาะ อยู่ในป่า อันนี้ไปบังฝนครับอยู่บ่ครับนี่พี่น้องเบิ่งนะนี่ ครับ เขามีเสบียงมานำในจังหน่อยนึงนี่ครับ นี่ฟืนไว้ก่อไฟตอนแรกเฮา แล้วสิลงไปใส่กันว่า พวกเงียเฮาก็มีแค่ไทยก็50ตัว ประมาณนี้บ่ขาดครับผม ลองเบิ่งครับ
เอาเต็นท์คุ้มบ่
ยังบ่ต้องคุ้มหรอกพี่ฝนมันสิมาบ่ มันย่านฝนมาครับ บ่ไข่บ่ <laughs> มันอยากไข่ไว้แห้งเลยปลาก็ไข่ตลอด โอ้เขางามวิวงามเลยเนาะ บรรยากาศแจ๋วเลยว่ะ นี่ครับ บรรยากาศหมายเฮายามมื้อแลงครับ ครับผมพี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรกเฮาครับผมมื้อนี้ เที่ยวนี้เป็นจังได๋มื้อนี้เงียบมิดซีรี
ยัง
รู้สึกว่า
เอาแล้ว
ฮะ เอาแล้วบ่
เอาแล้วด้วย
โอ้ย
ปลาอะไรอะ
ปลาอะไรอะ
พี่อ้ายว่าซั่นว่า
โอ้ ปลาน้องเมียครับผมพี่น้อง
โอ้ เป็นโล
แม่นบ่
ตุ๊บ แม่นบ่
แม่น
ปลาน้องเมียไอ้ทิศ บู๊ย
โอ้ย พี่อ้ายว่าซั่นว่า
ปลาหยังพี่อ้ายซั่นว่า บู๊ซั่นว่า แหม ไอ้บูกินเหยื่อเขียดพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ บักใหญ่แล้วครับ เขียดน้อยแม่งอีบุญน่ะ
เขียด มันตีเขียดน้อยนี่ ครับผม น้อย นี่ครับ บ่ธรรมดานะครับเนี่ย ใส่นี่ประมาณครึ่งกิโล บ่มีแล้วเทศ นี่คือ
ครึ่งกิโลสติ เป็นโลพุ้นแล้ว
โอ้โห บักใหญ่ตัวเนี่ย
พู้นน่ะ
น้องเมีย น้องเมียอวบขนาด โอ้โห เพิ่นว่า เป็นหยังพี่อ้าย เพิ่นว่า บู เพิ่นว่า โอ้ย บู เอา จัดไปครับผม
ปลาเก๋าน้ำจืด
ของแท้ตัวนี้ ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม <laughs> ชุลมุนเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ในแคบ แคบ แคบ แคบ
มันมุดเข้ามา
นี่มุดมาในฮูครับ
เชาะมาในซอกเลย
เนี่ยครับ มุดปลายไม้เข้ามาครับ
มันเป็นเขียวอยู่บนคันเบ็ด
เฮ้อ เอาครับพี่น้อง พรานช้างว่าปลาพันมันซั่นวะ มันพันแบบใดเด้อ
อันนี้คือ
มันดีดด้วยเหรอ มันดีดวะ
ดีดแล้วมันเอาตวัดขึ้นมาพันบนนี่เบิด
โอ้โห มันเขียดโดดมันเดี๋ยวนึง พี่ย่างเขาต้องพี่ครับท่าน โอ้ เหยื่อหล่อนวะ อุ้ย มุบ มุบ มีมุบแล้วตาล
โอ้ หล่อนปะ หลังนี่
พี่ ทางนี้ก็หล่อนนี่
หลังนี้มุบ
เดี๋ยวใจเย็น เอาหลังนี้ก่อน หลังนี้ก่อน ใจเย็น
เอาแล้ว
เอาแล้ว ไอ้ทิศเอ้ย
หล่อนบ่
หล่อนดิ
นี่แล้วมันอัก มันอัก
นี่
เบ็ดคันน้อยๆนี่ นุ่ยๆๆอยู่นี่มันหยังนี่
โคตรใหญ่ ปลาช่อนใหญ่แบบเนี้ย
บ่แม่นปลาบู่อีกติ
ทำความเคารพคือแท้
บ่แม่นนะ
คือบ่เห็นปลา
จักแล้วยังดึงซั่นๆ
โอ้ ขาว
พุ้นดิ แม่งดึง
สิเป็นปลาค่อเด้อ
เอาเบิ่งที่ซั่น
เอาพรานช้างมาเก็บดู
พรานช้างเก็บ เนี่ย นี่ ไอ้ทิศ
มันอัก
ให้พี่พรานใหญ่จัดการครับ
คันเบ็ดสิหัก
โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ ปูนนะครับผมมันอักอ่ะอันนะ โอ้
2 ขีดครับ
ว้าย 2 ขีดได้เลย
นี่ 3 ขีดกันเลย โอ้อ้วนตึบเลยอ่ะไอ้เฮ็ดมันธรรมดาเด้เนี่ย
เออมันกิน
แต่มันอ้วน
อ้วนดีหัวลิ้มเลยครับติดตาโคโลน้องยาเอาเก็บปลาพี่น้อง
เบ็ดในพาน
เบ็ดในพานมันวะ นี่ครับ
น้ำหนัก
นักดีอยู่ โอ้ เจ๋ว
อันนี้เด้
ไปอีกมันเบิดนี่เด้เงี้ยหล่อนเอาเขียดมาใส่มันไอ้เฮ็ดนั่น
โอ้ยหล่อนหมดเลยอะ
เอาเงี้ยเขียดก็หล่อนวะ จัดการ
กินเร็วเนาะ
แสดงว่าปลามันกินอยู่เนี่ย ปลาแลนพี่น้อง
ปลาน้อยแต่
มึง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 แตกสดๆอยู่ เฮ้ยปลาคอน้อยพูดพูดนะพูด
แม่น
โอ้โห บ่ธรรมดาครับผม หมายเฮา หลังนี้หล่อนแล้วทีนะ นี่ หล่อนแกแสะ เออมันมากินเงี้ยหล่อนได้ไงวะ โอ้ย หลังนี้ผมหมูปะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันหมูบเลยครับหลังนี้พี่น้อง
หมูนี่มีรุ่นเลย
โอ้ยหมูพันกอใหม่เคเลอยู่
แม่ง
หลุดโคโลพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เบ็ดสี่กระโดอยู่นี่
อย่างวะ
สามหลังซ้อนได้อยู่นี่หลุด นั่นน่ะโอ้ยหลังนั้นอยู่
เฮ้ย หลังนี้อยู่โอ้ยพี่ตายอีกแล้ว
โอ้ยน้องเมียใหม่แล้วครับผม
อ๋อเป็นพิซซ่าหลังนี้แหม่
น้องเมียคือมักพี่อาแท้น้องเมีย นี่ครับผมพี่น้องนี่ครับ ปลาน้องเมียเข้ามาครับนี่พูดนะ เอาใส่หน่อยก็นึงกันอยู่เอาจะเก็บปลานะครับเด้อ ติดตามทางต่อไปครับ
นักกะลอน
เออจัดไปจัดไปครับผมเนี่ย
ไม่กินอยู่ไม่กินอยู่ไม่กินอยู่ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน
มันหยังคือตื่นเต้นคือแท้
ผมว่าไอ้เจ้าเก็บให้ผมเลย
โอ้โหอุ้ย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 
หลังนั้น
เฮ้ย เสียงมันดิ้นอยู่นี่ตุ้มตุ้มตุ้ม
นี่หลังนี่ตีนี่นี่
เอาอีกหลังนี่ใช่ป่ะนี่
นี่เบ็ดเดี๋ยวเห็นบ่
โอ้ ตายป่ะพี่
บ่
นี่แค่นั้นเหรอพี่
นี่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 
นี่นี่ตายนี่เงี้ยจิ้งหรีดตัวนี้มันเด้อ
แม่น
มันเจอจิ้งหรีดเข้าไปแล้ว นี่ไงพี่น้องเอ้ยนี่
เอาปลดไอ้ช่างปลด
ใส่งามใส่งาม โอ้หลังมันคือหมู
สองหลังเลียน
โอ้โหเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน เออฮะปลดเอา ให้พัดสั่งใส่เงี้ยไว้
คำนี้พี่น้องอุ้ย
เป็นหยัง
ป้าพี่
นี่
กูรู้
คูรูเลย
งดขอนไม้พุ่นน่ะเห็นบ่
เห็นแล้วขอนไม้คนร้อยคนโหลอยู่
อย่างเงี้ยใส่ตัวปลาที่
นี่ครับผมพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับผม
อยู่ข้างขอนไม้เลยเห็นบ่
นี่เขาใส่เกียร์จิ้งหรีดมาดีกว่าท่านนี่
เออจิ้งหรีดแล้ว
นี่ครับผมจิ้งหรีดทำงานครับผมนี่ครับ
แก้วหวาแก้วหวา
เห็นไหมพี่น้อง เอาไปเก็บปลากันได้ด้วยฮะ
ตกน้ำ
ช่าง
เนี่ยสร้างจากการโอ้โหรู้เลย
โอ้เงี้ยเขียดตัวนี้
เออเหี้ยเขียดเขียดกระเด็นมานี่
เก็บ
นี่บ่โอ้ยบ่แม่น
โอ้ยกระเด็นหมด เป็นไหนเป็นไหนท่าน
โลหนึ่งครับ
ไซโลมาแล้วครับผมมีไซส์โอ้โห เช่นไร
ต่ำๆนะ
เปิดปาก
เอาถุงย้อนลงตามนี้
โอ้ยเลิกเลิกเบ็ดเท่าอยู่
โอ้ยเบ็ดเซียนเนาะ
พูดน่ะ
ปุ่นอ่ะ แหมมาแล้วครับผมพี่น้อง
ผมว่าผมใส่แค่หลังมัน
บ่
ไปมีไปต่อ ขออยากเก็บปลาครับผม ต้นไม้
เดี๋ยวเขาเป็นได้เปียกๆอยู่เนี่ย
เลย
เดี๋ยวน้ำของคุณนี่
ไม่ยังล่ะมันคือขุ่น
ว้าย
ห้อยปลาดิน
ซุ่มอยู่หันเลย
มันอักตัวนี้ท่าน ไอ้ว่ามันอักนี่เสียกตึงๆนี่โอ้เดี๋ยวมึง
โอ้ย
ไอ้สร้าง
มาพี่มา
โอ้ยว่ามันน้อยๆพี่เอ้ย
ว้าย
เมื่อกี้เห็น
โอ้ชนไง โอ้ยมันเป็นตัวน้อยๆเด้อพี่เอ้ย ยกขึ้นมึงจังน้อยกันนะ
ยาอีกเด้
ขึ้นมึงจังน้อยกันนะ พูดนะพูดนะพูดนะ
โอ้ยเอามือจมเอามือจมเอาถุงมา
ถุง
เดี๋ยวเอาจับนี่ไว้ให้นะ มึงพี่น้องมันอยากได้หลายอันหลายอย่างจับเขียดไปทำใส่มัน
มันอยู่ในน้ำลึกครับ
จะว่าเอามา นี่ครับผมห้องที่เอาตำๆเอา ว้าบเพียบพี่น้องเอ้ย
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
ป่าคืออ้วนนี่เทะ ตัวเมียตัวเนี่ย หัวมันๆนี่เพิ่นบอกตัวเมียสันพานวัดว่า
แม่นบ่
มันม่นอุ้มๆนี่แม่นละนั่นเห็นว่า อันลมอุ้มนี่แม่นละตัวเมียมัน
จังใดก็บ่ไปครับญาติ
โอ้ยเกาะจังสี่สุดยอดครับเบ็ดแตงเฮา เรียบร้อยมีมันดิ
โลสี่
เอาแล้วครับพี่น้องพันวานพันวานกับพันสร้างวะ มันหันเบ็ดไปใส่อะ
เบ็ดสักกระเทียม
เฮ้ยโอ้โหมาทางนี้โอ้ยมาทางนี้
หาเบ็ดบ่เห็นนั่นแหละว่าใส่ไว้
โอ้มันตีลังกากลับหลังตัวเนี้ย มันคือจังกายกรรมเตียงยางมัน โอ้เอ้านั่นครับผมพี่น้อง
พอใส่อยู่
ครับโอ้ พอใส่ไปใส่อ่ะ เดี๋ยว นะนี่ครับผมพี่น้อง3 ตัว 4 ตัวกิโลครับดุนนี่
ไหน
เก็บเบิดละ
ว่าอยู่หาเบ็ดผมบ่เห็นน่ะใช่กันเป็นแปลนน่ะ
ตีลังกา
เอาเรียบร้อยครับ
คือหันหน้าไปทางพุ่น
หันหน้าไปพุ่นแล้วมันตีกับหลัง
บ่
ไปต่อครับพี่น้องคือว่าติดสองตัวอยู่นี่มันติ
นั่น
โอ้บ่ธรรมดาตัวสัตว์พิเศษทั้งนั้นเนี่ยโอ้ยโอ้ยใส่เดียวกันเลยครับผมนวด <laughs> ใส่เดียวกันแล้วกินจิ้งหรีดนี่
หากินเลย
โอ้สุดยอดครับผมนี่ครับมันกินจิ้งหรีดนี่เป็นรุ่นนี้ครับผมไว้นะมันบ่ย่านอ้าวไปเก็บปลาครับผมติดตามเราต่อไปครับ มามามาเอาตาตานี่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 โอ้ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ <laughs> เก็บเบ็ดยามเช้าครับผมจะเป็นจังได
มาแล้ว
มาสั่งว่าโอ้เดี๋ยวยุ่งเลยอ่ะ
นี่
โอ้หนานะนังสี่แม่ปลาแต่ว่าปลานี่อ้วนดิอ้วนก็ทนดิเนาะ
โอเค
คือนี่คือ
ที่ละฟัง
เก็บเพื่อมาเก็บไปเลยก็ได้เลี้ยวไอ้หันเดี๋ยวเขาเก็บมากลับมาปลามันตัวอ้วนดิแท้บานของเราเขาแยกกันนะครับพานวัดไปอีกท่างนึงครับพานวัดเดี๋ยวสิเบิ่งพานวัดใส่ปูนครับพานวัดฮะล่ะทั้งต้นไม้พุ่นครับผมพุ่นพุ่นพุ่น <laughs> ย่านบ่ทันพี่ใหญ่ครับผมโอ้ยทิศอันนี้มันยังฟังนี่เขามันยัง
คือหมู
เดี๋ยวเขาตั้งไม้กันไอ้ทิศเอาแล้วนี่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 มือเอาชนใหญ่แท้แบบนี้นี่นี่ที่ขั้นไปเท่าปลาของหยาของไม้มันน้องครับมาแล้วครับผมตัวที่สองของเช้านี้อุ้ยนี่ของไม้ไม้นี่โอ้โหนี่ครับผมติดตาครับผมปลาอ้วนดีแท้โอ้โห
การลากครับ
การลากเกิดขึ้นครับผมโอ้กอตาครับผมเห็นว่าพี่น้องเบ็ดเท่านี่มันกอตาอยู่จนเศร้าลงมาหอดไตตาเลยเหรอเอ๊ะปลาน้องนี่อ้วนดีแท้เนาะ
บับ
โอ้ยติดตาเขาหรอครับผมว่าจะเก็บปลาครับผมเห็นไหมติดเรียบร้อยครับ นกกระเจ้าขาว
นี่คือโกง
โอ้โห ไอ้ทิศหลังนี่เป็นไงหนุ่ย นี่ครับผมพี่น้อง ฮะ ฮะ ฮะ
มีรุ่น มีรุ่น
เดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งกันนะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ทุดนะ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ นี่ครับ บักใหญ่ครับ โอ้ย อุ้ย มาสามตัวครับเช้านี้
สามตัว เกือบ 3 โล
ยอด สุดยอด โอ้ย ปลาเนี่ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ พูดว่าผ่านวัด พี่น้อง มันจะฮอดพุ่นเหรอ วมๆ อยู่
ไกลครับ
โอ้โห พี่น้องครับ หลังนี้คือเปียกเนาะบัดนี้ ไอ้ยา มาแม่ไอ้ช้างเอ้ยบัดนี้ คือสิอยู่โต นี่ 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 โอ้ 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 ปลาช่อนใหญ่ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาช่อนใหญ่ครับ นี่ของใหญ่มาแล้ว นี่ โอ้โห บักใหญ่เลย ไอ้ช้าง อุ๊บ พี่น้องครับนี่ นี่ครับ มันพี่เจ้าหลงทาง โอ้ย โอ้ย ครับ โอ้ พาผมไป พาผมไป นี่ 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 ขึ้นโคกครับ ขึ้นโคก ขึ้นโคก โอ้โห อ้วนตึ๊บ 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 นี่ กินเลิกก็ต้องย่านอันนี้ นี่ครับ อึ๊บ อื้อหือ มาแล้วครับผม ปิดตา โบกตา นี่ โบกตาสวดเลย โอ้โห พี่น้องครับ เอา จัดไป อึ๊บ เอา ลงถุงสันตัวแบบเนี้ย บุ้ย อ้วนนี่แท้วะ ปั๊บ เรียบร้อยครับ มาครับพี่น้อง จักสิออกจากป่าทันบ่ครับผม นี่ครับผม นี่ได้อครับผม เบ็ดปลามาใส่เบ็ดอยู่ที่ป่าได้อครับผม ทั้งหมดฝนมาแล้ว อยู่ที่ไหนพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ โอ้โห ห้องออกทันมันนะบัดนี้ นี่นะครับผม
ขอเวลาจักหน่อยก่อน
ปลาธรรมชาตินะครับผม อุ้ย หลังพุ่นโกงว่ะ แม่นบ่ นี่นะครับ ผมมาอยู่ในป่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดก็ใส่ในป่าเด้อครับ นี่ โอ้โห เอาฝนตกเนี่ย พระจันทร์ฟ้าเก็บเบ็ดกันเด้อ หลังได้ถือท้ายเบิ่งนะครับเด้อ พุ่นนะครับ มาแล้วมืดตึ๊บ ทั้งพุ่นลงเบ็ดแล้วพุ่น วันนี้พยายามเบ็ดแล้วนะครับ พอกลับก่อนฝนมาครับพี่น้อง จะไปสรุปผลงานอยู่บ้านผมนะครับเนาะ ฝนตกแล้วแย่ครับเดี๋ยวออกบ่ได้เพราะมันเป็นขี้ดินดำแบบนี้ครับ รถมอไซค์อยู่พุ่น เอาไปครับผมนี่คือบรรยากาศ โดยรวมของการใส่เบ็ดเฮาทริปนี้ครับผม โอ้บรรยากาศฝนมา ฝนตกแห้งๆจะพาพี่น้องมาจับอึ่งน้ำมันนี่ครับเนี่ย ร้านนี้ครับผม ลึงสิมาลงมา โอ้พี่น้องเหมือนเขาจะกลับบ้านนะครับ ลองไฟก่อนสุดท้ายละกลับบ้าน หนีฝนครับผม <laughs> เก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับหนีฝนบัดนี้ เมียบาทเมียซอง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านนะครับเด้อ พูดอ่ะ <laughs> เอามัดเสียกได้ยังมีแห้งอยู่ไป
ต้นสแกแหละ เอาเดี๋ยวบนต้นสแกดึงถอยหลังช่วง
ครับผมพี่น้องสรุปผลงานนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตัวครับผมเสาร์นี้ได้16ตัวครับผม ไอ้หมายนี่นะครับเนาะ <laughs> มันบอกเป็นตามคาดหมายแล้วนี่ได้
เขียดก็หาบ่ได้
ใส่เบ็ดแค่เท่าไหร่55หลังเลยนะ55หลังครับเบ็ด
ใส่ไป11หลัง
จับเขียดใส่ไปน้ำ
เขียดประมาณคือเก่า
บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ครับพอได้ต้มอยู่ เอา สมีนะครับเด้อเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สิไปแก้มืออยู่ดอก <laughs> แล้วฝนตกอยู่โอ้